กับนางเอกสาวคนนี้นะคะ มาร์กี้ราศีค่ะ เมื่อวานนี้ออกอีเวนต์ไม่ได้เจอนักข่าวนานค่ะ
ค่ะ
อัปเดตความปังกันหน่อยค่ะ เรียกว่าปังปังจริงค่ะ ปังแรกนะคะก็เป็นเรื่องราวของลูกฝาแฝดเนี่ยแหละค่ะ น้องมีก้าน้องมีย่าเนี่ยค่ะ ตอนนี้สามขวบกว่าแล้วนะคะ ซึ่งเดือนหน้าเนี่ยเดือนสิงหาคมก็จะเข้าเรียนชั้นอนุบาลแล้วค่ะ โดยค่าเทอมของลูกๆต่อเทอมเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชม คือมาร์กี้เนี่ยเขาบวกลบคูณหารให้แล้วนะคะ
ใช่
ต่อคนแบบนี้นะคะ คนละ สองแสนสี่หมื่น บาท ซึ่ง หนึ่ง ปีเนี่ยมี สอง เทอมด้วยกันเท่ากับคูณ สอง นะคะ สองแสนสี่หมื่น คูณคูณสี่เข้าไปนะคะ ก็เป็น เก้าแสนหกหมื่น โอ้โห
ล้านอะ
ค่าเทอมเฉียดล้านละค่ะทำเอายายเหน่งออนสีแม่ของคุณมาร์กี้นะคะถึงกับเอ่ยปากว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวยายจะขอสอนเองที่บ้านละกันโอ้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ได้เจอคุณมาร์กี้เธอก็อัปเดตนะคะว่าตอนนี้ตอนที่เธอเรียนนะคะเทอมของเธอแพงว่าแพงแล้วนะคะ พอทราบว่าค่าเทอมลูกเนี่ยโอ้โหแพงตกใจเลย
ค่ะ
แต่โชคดีนะคะที่ค่าเทอมของฝาแฝดเนี่ยคุณปู่นะคะพ่อของคุณป๊อก
อา
เขาเป็นคนแบบดูแลให้ทั้งหมดเลยกราบแทนจริงๆนะคะ
โอ้ดีจังเลย
ด้านโรงเรียนหลักๆนะคะ ก็เลือกเพราะว่าใกล้บ้านเนี่ยค่ะ ส่วนที่ให้ลูกๆเรียนโรงเรียนอินเตอร์นะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็เรียนอินเตอร์มาเหมือนกันนะคะอ่ะไปฟังความรู้สึกนะคะ คุณแม่สุดสวยหน่อยค่ะ
แรงเหมือนกันเนาะอืม
เออยังไง เห็นเห็นเห็นยอดแล้วตกใจ
ตกใจ เพราะว่าตอนแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ ค่าเทอมตอนสมัยเราเราก็ว่ามันก็แพงแล้ว ปีหนึ่งมีสองเทอมสองแสนสี่บวกกันเป็นสี่แสนแปด สี่แสนแปดสองคนก็เกือบล้านแล้วค่ะเอาหลักๆคือใกล้บ้าน ทีนี้มันก็มีสองอย่างให้เลือกแล้วโรงเรียนไทยหรือโรงเรียนอินเตอร์ ซึ่ง เราเลือกโรงเรียนอินเตอร์เพราะเพราะเราก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือโชคดีคือคุณปู่เป็นคนรับผิดชอบ
กราบคุณปู่จริงๆเลยนะคะ น่ารักมากค่ะ ส่วนบ้านหลังใหม่ค่ะ ที่เปิดให้ชมผ่านทางช่อง YouTube ไม่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่คุณผู้ชม
เท่าไหร่จ๊ะพี่แจ๊ค
ล่าสุดนะคะร้องว้าวไปเลยค่ะ เจ็ดสิบ ล้านบาท
บ้านเขาสวยมาก
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาวิวสวยมากนะคะ
ค่ะ
ฟังไม่ผิด เจ็ดสิบ ล้านบาทจริงๆค่ะ ซึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
กราบคุณปู่นะคะ คุณปู่พ่อของคุณป๊อกเป็นคนออกค่าสร้างบ้านใหม่ทั้งหมด แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ข้างในเนี่ยเธอและสามีเป็นคนจัดการเอง
อา
ถามว่ามีทะเลาะกันไหมเพราะว่าบางทีมันบางรสนิยม บาง taste บางสไตล์นะคะ
อาคนละสไตล์หรือเปล่า?
สรุปคุณมาร์กี้บอกว่าไม่มีทะเลาะกันเลยค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างมีมุมที่ชอบแตกต่างกันไป ส่วนฝาแฝดก็ปลื้มมากค่ะ เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเขามีพื้นที่ให้วิ่งเล่นด้วยอ่ะไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
คุณปู่ออกค่าสร้างบ้านให้ เฟอร์นิเจอร์ข้างในจัดการเอง คุยคุยไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า ตรงที่เป็นส่วนรวมให้มันแบบประมาณไหน แล้วพี่ปอก็จะมีโซนที่เป็นของเขาที่เขาอยากจะให้นั่น แล้วของเราก็จะมีโซนที่เป็นของเรา
นะคะ มาร์กี้ก็ฝากขอบคุณนะคะ คุณปู่ด้วยนะคะ <laughs> ทุกอย่างเลยยู
นี่ไหว้ประหนึ่งว่าเป็นญาติเขาแล้วนะ
ช่วงนี้อาจจะเห็นหน้าคุณมาร์กี้ตามอีเวนต์บ่อยๆนะรับงานเยอะขึ้นเพราะอะไรค่าเทอมลูกมันแพ
จริง ค่ะ อืม โ
Make money
ง
ห
ไง
เออ make money กันไปนะคุณผู้ชม
จริง ค่ะ